ไล่แต่วันที่20มาโลดเพราะว่าเอาลงวันที่ 13มันแตกนะมันแตกประมาณ21
ไล่แต่วันที่20 เริ่ม
22
21 22มื้อนี้
เตียว 20หักออกวันที่20เดือนก่อน
20เดือนสิงหา มาฮอดมื้อนี้
สิงหาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดือนกันยา
เดี๋ยวนี้สิงหา ตั๊กแตนซุนี้ครบเดือนเนาะ เริ่มจับคู่กัน
โอ้ครบเดือนเลยมื้อนี้วันที่ 20
สามตัวก็มีบัดที่นี่
เดือน กับ จักมือนี่
เลี้ยงเด้อเลี้ยงเด้อมึงดูมึงดูงามงามกำลังงามกำลังจับคู่กันแล้วค่ะ ตั๊กแตนกำลังเริ่มจับคู่แล้ว
เดือนกว่า
อายุครบ1 เดือน
เดือนกว่า
ตั๊กแตนฟาร์ม สวนพ่อตู้ สวนผักปลอดสารครูสมและพ่อตู้ พิกัดก็อยู่บ้าน
น้ำขาว
วังน้ำขาว
ไข่มีแล้วไข่มีอะไร
ไข่ก็มีแล้วเด้อไข่
ไข่ได้เป็นโล
ได้เป็นกิโลแล
ขีด้เดียวไข่ได้เป็นโล
วใครอยากเอาไปเลี้ยง อันนี้ก็ นี่ตั๊กแตนเอาไข่มาขีดเดียวนี่เบิ่งดูเต็มเต็มโอ้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลยเด้
นี่เกียร์กับบ่ย่างไปเกี่ยวหญ้ามาวานนี่เขาคืองัวคือกล้วยนี่
อ เกี่ยก็บ่ยากเด้
งัวกล้วยยังได้ให้กินน้ำได้อันนี้บ่ได้ให้กินน้ำว่านหญ้าให้กันแล้ว
อ อันนี้บ่ได้ให้กินน้ำให้กินยามมื้อเช้าหญ้ามันสิซุ่มเฮาไปเอาหญ้าไว้แต่ยามมื้อเช้ามันบ่
แต่หญ้ายามมื้อเช้าเนี่ยสิไปเกี่ยวหญ้าไว้กรอบๆนี่
หญ้ามันสิมีนั่น หญ้ามันสิมีน้ำหมอกเนาะ
เพราะว่าหญ้ามันสิมีหมอกมันซุ่มมันบ่เหี่ยว
เนี่ย
คันเฮาไปกลางเว้นมันบ่ดี
เริ่มเอาทรายมาไว้ให้เขาไข่แล้ว
เด้เอามาไว้ให้เรา
เลี้ยงซอยกันเอามาเลี้ยงเด้อไปเอามาเอาไปเลี้ยงเด้อ กินหญ้ายามมื้อเช้า ก็ไปหาหญ้ายามมื้อเช้านี่ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
ใบกล้วยก็ได้ ใบกล้วยแห้งสบาย
ใบกล้วยติพ่อ กินใบกล้วยด้วย
โอ้แม่เดมือมาเคลียร์ออกจากบาทนี่นี่มันไข่อยู่สิ มันปก มันไข่อยู่กับนี่ กำลังไข่ไหม